โอเค
อ่ะค่ะวันนี้มาร่วมงานกับทางไอซีค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ของของ
ขอการ
ของพี่ใหม่ก่อนเหรอ
ทุกท่านเลยค่ะ
อ๋อ
อ่ะอ่ะน้องน้องน้องก่อนน้อง
โอ้ก็เป็นปีแรกครับที่ Billybabe ได้มาร่วมงาน iQIYI นะครับก็ แล้วที่สำคัญเลยก็คือซีรีส์อสงไขยของเราลงแพลตฟอร์ม iQIYI ด้วยครับ และวันนี้นะฮะวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เป็นตอนแรกที่ทุกคนจะได้รับชมครับผม
อืม
ใช่ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับวันนี้รู้สึกว่าครอบครัวอาชีใหญ่มากๆแล้วแบบว่ามีเพื่อนๆนักแสดงรวมถึงแฟนคลับทุกคนมาให้กำลังใจร่วมงานวันนี้เยอะมากก็รู้สึกดีใจครับที่อสงไขยของเราได้เป็นส่วนหนึ่งของอาชี
อืม
พี่ใหม่นะฮะเลิกงามยามดีพอดีเนาะจังหวะไอชีกับออนวันนี้ด้วยพอดีใช่ไหมฮะเป็นยังไงพี่ใหม่ฮะความรู้สึกพี่ใหม่
ใช่ ก็ก็ตื่นเต้นแทนน้องๆตื่นเต้นแทนทุกคนที่ได้ดูตื่นเต้นแทนทุกคนที่ได้ดูอสงไขยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นงานเป็นงานซีรีส์เรื่องแรกที่จะ on กับ iQIYI ด้วยผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นอืม
story มันน่าสนใจมันแหวกแตกต่างมันเป็นความเป็นพี่ใหม่ยังไงเห็นมันบอกมันเป็นพีเรียด
อืม
ด้วยใช่ไหมครับพี่ใหม่
ก็ก็งานชิ้นนี้เป็นพีเรียดที่ ถ้าสำหรับผมอะผมรู้สึกผมเข้าทาง แล้วผมรู้สึกว่าเออมันมีเรื่องราวอย่างอื่นด้วยนอกจากจะงานพีเรียดมันมีเรื่องราวความรักมีโรแมนติกมีดราม่า แล้วก็มีผี ซึ่งเป็นส่วนที่ผมชอบ
เออ
แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าผมผมชอบงานพีเรียดซึ่งมันมันมันพูดถึงงานศิลปะแล้วผมว่าเรื่องเนี้ยผมได้โชว์ศิลปะ
อืมมันเป็นส
แต่ว่าแค่ภาพหรืออะไรออกไปก็คือฮือฮากันมากเลยทั้งชุดทั้งอะไรของนักแสดงด้วย ความสวยงามยังไงคะพี่ใหม่
อืม ก็เราเราก็ตั้งใจทั้งทีมงานก็ตั้งใจตัวผมเองก็ตั้งใจแล้วผมก็รู้สึกว่าภาพออกออกมาก็ได้ดั่งใจแล้วก็ได้อย่างอย่างน้องทั้งสองคนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้ดั่งใจอ่ะอืม
ทำกัน
ได้ดังใจได้ดังใจยังไงบ้างคะสำหรับนี้กับเบฟ
เขาตั้งใจในทุกวันเขาตั้งใจในทุกฉากที่เขาเล่น เขาเตรียมตัวมาดีทั้งคู่อย่างอย่างอย่างเบฟเนี่ยเตรียมตัวผมผมเชื่อว่าเขาเตรียมตัวหนักมากเพราะว่าเขาต้องทำหลายอย่างเขาต้องซ้อมรำเขาต้องอะไรหลายอย่างผมรู้สึกเห็นถึงความตั้งใจของเขาส่วนบิลลี่เนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเขาเขา concentrate กับกับตัวงานกับตัวบทอยู่อยู่ตลอดเวลามันก็เลยรู้สึกว่าเออชื่นใจอ่ะทำงานกับน้อง
อืม
ขอบคุณครับ
บิลลี่บิลลี่เบฟแต่เป็นยังไงบ้างนะทำงานกับพี่ใหม่เพราะว่าแบบมันเป็นสไตล์พี่ใหม่เนาะพีเรียดแล้วแต่มันมีความแฟนตาซีด้วยเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ฮะ
ๆอ่า
เกินคาดตอนแรกคิดว่าพี่ใหม่จะดุ
เอ
คิดว่าพี่ใหม่จะแบบว่าคือแบบ
อใช่เหมือนกัน
ความที่พี่ใหม่เขาแบบระดับนั้นแล้วเขาแบบมามาแบบกำกับพวกเราแล้วพวกเราก็เล่นพีเรียดครั้งแรกด้วยก็แบบประหม่าไปหมดเลยพี่คือแบบว่าจะทำอย่างนี้ถูกไหมว่าจะทำอย่างนี้จะโดนว่าไหมแต่ว่าการว่าพี่ใหม่แบบดูแลดีมากๆแล้วก็สอนนู่นนี่แบบว่าคือพวก ผมบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งกองที่พวกผมมีความสุขที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายซีรีส์มา
อืม
จริงครับเพราะระยะเวลาทั้งหมดของการถ่ายทำอะมันสั้นมากๆนะกับเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะต้องถ่ายให้ได้ใช้เวลาสามเดือนอะ
ใช่
คือสามเดือนนี้เป็นสามเดือนที่อันนี้เบบต้องชมพี่ใหม่แล้วก็ทีมงานทุกคนจริงๆที่ plan ทุกอย่างมาแบบดีมากๆแต่ความกดดันมันอยู่ที่ใครครับเราเองไงล่ะ
อ่าอย่างอย่างเบฟเองเมื่อกี้พี่ใหม่บอกว่าโอ้โหต้องมีฝึกรำต้องอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างส่วนนี้ที่เราแบบก่อนจะเปิดกล้อง
ครับ โอ้มันก็กดดันมากๆเลยเพราะว่าเบฟอะไม่เคยรำมาก่อนอย่างที่แบบว่าเคยพูดไปหลายๆสัมภาษณ์ก็คือเราก็แบบศูนย์จริงๆอะกับเรื่องรำอะแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเรา enjoy กับมันเราแบบปล่อยใจไปดูแล้วอยากทำออกมาให้มันดีอะเบฟว่าความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ผลักดันและทำให้เบฟเรียนรู้ศาสตร์ของนาฏศิลป์ได้ดีแล้วก็นำมาปรับใช้ในการถ่ายทำครับ
มีส่วนไหนที่แบบยากนอกจากเรื่องที่ต้องเตรียมเรื่องของการรำหรือว่าชุดที่จะต้องมีความพร้อมด้วย
อืมไปว่าสิ่งที่ยากเลยสำหรับอะไรนะฮะ
ผีหรือเปล่า ผีหรือเปล่า
ผีเหรอผีไม่ยากครับอยู่ด้วยกันบ่อย
แล้วอะไรยากอะไรยาก
เออสิ่งที่ยากไปว่าเป็นเรื่องราวของบทมากกว่าเพราะว่าอ่าอสงไขยเนี่ยมันมีหลายภพหลายชาติแล้วแต่ละภพชาติเนี่ยมันอยู่กันคนละช่วงไทม์ไลน์เลยก็อะไรที่มันจะเป็นการ improvise ออกมามันจะใช้สติเยอะนิดนึง
อืม
คำพูดง่ายๆบางทีมันใช้ไม่ได้ในยุคนี้ยุคนี้ครับขอรับอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ยาก
พอ พอไปเห็นความเป็นแบบพีเรียดอย่างสไตล์พี่ใหม่ปกติก่อนหน้านี้มันมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วเนาะพี่ใหม่ใส่อะไรที่เป็นแบบความเป็นไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ลงไปในซีรีส์เราเพิ่มอีกไหมฮะ
ครับ
เออจริงๆจริงๆจริงๆอ่ะวิธีการรำของน้องหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันดูเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วซึ่งผมเชื่อว่ามันโชว์ได้อะสิ่งเนี้ยผมทุกครั้งที่ที่เราถ่ายซีนรำของเบฟเนี่ยผมไม่เคยตัดครึ่งเลยนะผมขอเก็บทั้งทั้งเพลงซึ่งเวลาเท่าไหร่นะเบฟ
เวลารำหนึ่งรอบเนี่ยประมาณแปดนาที
แปดนาทีผมไม่ตัดเออแล้วก็เพราะผมรู้สึกว่ามันใช้ได้หมดอ่ะเพราะนั้นถ่ายไปถ่ายให้จบเพลงเพราะปกติเราก็จะถ่ายสักนาทีแล้ว
ครับ
cut ก่อนเพื่อให้น้องได้เตรียม set set ตัวใหม่ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่าเบฟมันรำออกมาจนเราไม่อยากตัดเราขอเก็บไปไปทั้งทั้งเพลงแปดนาที
ครับ
รำทุกครั้งก็แปดนาทีทุกครั้งซึ่งเขาก็ทำให้เราได้ทึ่งทุกวันอ่ะ
ครับ
เป็นรำอะไรฮะ
รำฉุยฉายพราหมณ์ครับ
ไปเรียนไปพี่พี่ใหม่ส่งไปฝึกเยอะไหมไปเรียนเยอะไหม
โอ้ก็เนี่ยแหละครับเป็นอาจารย์จากกรมวิไลนาฏศิลป์นะครับมาสอนโดยตรงเลยก็ใช้เวลาเกือบปีนะในการเรียนแต่พี่ใหม่น่าจะชอบจริงแหละเพราะว่าให้เว็บรำไปหกรอบวันนั้นนะ
ส่วนส่วนนี้ก็นั่งมองนั่งมองอยู่ก็นั่งมองนั่งมองเคิร์มอยู่
เออ แล้วพี่บิลลี่ไม่ต้องต้องมีไปฝึกไปทำอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างความอะไรเงี้ย
ก็มีครับผมผมเป็นเรื่องบทตัวละครแหละครับเพราะว่าเราต้องเล่นกับหลากหลายตัวละครเล่นสามตัวละครสี่ตัวละครนะครับผมก็ต้องเวิร์กช็อปได้พี่ใหม่แล้วก็ครูแอนในการเวิร์กช็อปเยอะมากๆกว่าจะให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันกลมแล้วก็แตกต่างมากๆรวมถึงก็มีดนตรีไทยครับซึ่งเขาก็ให้เราไปฝึก
อืม
แบบ basic ในการท่าทางรวมถึงได้เล่นผมมีระนาดเอกกับซออู้ครับแฟนคลับก็น่าจะได้เห็นแล้วเบื้องหลังว่ามีการเรียนมีการซ้อมอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะถ่ายทำจะได้ออกมาท่าทางออกมาแบบคนเล่นเป็นจริง
อืมอืมแต่ตอนตอนนี้ไทยเล่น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 ได้
ๆก็ระดับ basic ครับ
อ่า
ระดับ basic ครับเพราะว่าเขาให้เรียนแค่แบบคอร์สหนึ่งเล็กๆ
ครับ พี่ใหม่มีใส่อะไรไปอีกนะนอกจากรำดนตรีมีอะไรที่เป็นไทยไทยสไตล์พี่ใหม่ที่แบบ ต่างประเทศน่าจะชอบ
เออผมว่า งานงานด้านภาพมากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นอายของไทยๆแต่ ต้องเป็นไทยร่วมสมัย
อืม
ที่ที่ที่ผมรู้สึกว่าเวลาเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย คนยุคสมัยเนี้ยเขารับได้เขาดูได้อะ แล้วก็เขา เขาอยากเห็นมันในความที่เป็นพีเรียดแล้วสิ่งนั้นแหละคือคือผมผมรู้สึกว่าผมอยากใส่เข้าไปในในหนัง อืม
มันเป็นลายเซ็นเลยไหมพี่ใหม่ไม่เคยลองจะทำแนวอื่นเลยเนาะ
ทำ ก็ก็ทำแต่แต่ถามว่าเราทำเราทำงานพีเรียดแล้วเรามีความสุข
ครับ
อืม
อืม น้องร่วมงานกับพี่ใหม่นอกจากความยากของพี่ใหม่แล้วเห็นอะไรน่าสนใจในเรื่องนี้อีกขายของแล้วต้องขายของ
โอ้เว็บบอกเลยว่าซีรีส์อสงไขยนะครับ เป็นซีรีส์ที่หยิบยกความเป็นไทยมาให้ทุกคนได้รับชมแบบว่า เข้าใจง่าย มีหลาย element ทุกๆอย่างที่พี่ใหม่และทีมงานจะซ่อนไว้ detail เล็กๆของ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของตัวละคร อาหารการกินหรือว่าการใช้ชีวิตการเล่นการพูดคุยอย่างเงี้ยครับแปลว่ามันสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่แบบ ตัวละครในยุคนั้นเนี่ยเขาจะ express มันออกมา อันเนี้ยแปลว่าเป็น detail ที่มัน เล็กๆที่น่ามองแล้วแบบคนดูละครดูซีรีส์อ่ะจะชอบ
นี่แหละ
ว่าทุกคนจะได้เห็นความสวยงามของความเป็นไทยตั้งแต่ยุคสมัยรหกเป็นยุคที่แบบว่าศิลปะเทคโนโลยีมันก็เริ่มเข้ามา เราจะได้อินไปกับช่วงยุคสมัยนั้นรวมถึงสนุกกับการข้ามภพข้ามชาติ การเดินทางข้ามกาลเวลาระหว่างเอ่อสมัยรหกรเก้าแล้วรวมถึงเราจะได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่อะครับ ของของความเป็นไทยในยุคนั้น แล้วก็ของคนสองคนในยุคสมัยที่เอ่อการรักกันของชายชายยังไม่ได้รับการยอมรับมากทำให้ทุกคนจะต้องแบบเอ่อให้กำลังใจ ทั้งแก้วตาแล้วคุณพระนายในการที่แบบว่าเออ แม่หญิงฉุยฉายกับชายผู้สูงศักดิ์เขาจะรักกันได้ยังไงด้วยปัญหาเรื่องความยศถาบรรดาศักดิ์รวมถึงการริษยาต่างๆจนมาถึงเหตุการณ์ดราม่าทุกอย่างมันสนุกเข้มข้นมากครับอยากให้ทุกคนติดตาม
แฟนคลับต่างชาติน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆด้วยไหมเวลาแบบทั้งรำทั้งอาหารทั้งนู่นนี่นั่นนะฮะ
โอ้ยแน่นอน
อืม
แน่นอนเลยครับ
ก็เป็นอะไรที่เออเรื่องนี้เป็นอะไรที่ ฉีกจากลางสังหรณ์เลย เยอะมากๆเพราะว่าพวกพวกเราก็นั่งดู reaction กับดู reaction ลางสังหรณ์ใช่ไหมโอ้โหรู้สึกว่ามันมันฉีก character ของพวกเรามากรวมถึง element ทุกอย่างของ Billybabe เลยครับทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆนะคะวันนี้วันนี้
ครับ
อี พี หนึ่งใช่ไหมคะ
อี พีหนึ่ง
ใช่ครับ
เตรียมความพิเศษอะไรนอกจากทุกคนจะได้ดูพร้อมกัน อี พี หนึ่งเออ
อุ้ย คือ อีกอย่างหนึ่งเลยคือ โอ เอส ที ของเรื่องเนี้ย
อ่า
ได้พี่ปรางทิพย์มาร้องเพลงอ้สงไขยของพี่หญิงทิติการก็กลับเอามาทำมารีเมคใหม่นะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนว่าที่งาน
โอ
episode one เนี่ยมันจะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ด้วย
อาจจะเป็นศิลปินในดวงใจใครหลายๆคนแฟนนิยายเรื่องนี้อาจจะชอบนะฮะ
วายต้องใบ้แล้วล่ะต้องใบ้แล้วล่ะเออต้องใบ้แล้วล่ะ
ต้องว่าเหรอฮะ
ต้องใบ้แล้วแหละ
เออ
พี่ปางทิพย์มาครับ
พี่ปางร้องเพลงอสงไขยของใครอะของพี่หญิงใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่หญิงร้องเพลงของใครดีอะ
เออ
เออนั่นแหละ
เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันว่าแบบโอ้โหมามาในงานเปิด อี พี หนึ่งให้กับพวกเราเลย
จะมีจะมีอะไร special special ที่ห้ามพลาด อี พี หนึ่งไหมฮะ
มีโชว์สุดพิเศษของพวกเราด้วยครับ
อืม
ลำอะไรพวกนี้มาแน่
โอ้บอกเลยว่าไม่ต้องรอนานครับ อี พี หนึ่ง
เห็นเลย
อี พี หนึ่งทุกคนได้เห็นกันแน่นอน
<laughs> โอเค
โอเค
เอาฝากเลยค่ะให้ไปติดตาม
ไปครับพี่ ฝากหน่อยครับ
ครับผมเออฝากซีรีส์อสงไขยของพวกเราด้วยนะครับเป็นซีรีส์แนว period romantic comedy นะครับที่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณพระนายกับน้องแก้วตาแม่หญิงชูฉายครับผมจะ on air วันนี้แล้วนะครับ
ครับผมก็ทุกวันศุกร์นะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งนะฮะทางช่อง Workpoint นะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถรับชมแบบ uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ ฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เซิร์นหน่อยครับ